สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Identity Five นั่นเอง โอ้ ไม่ดีใจเลยอะ เอาล่ะทุกคนเรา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 จะมาเล่นเกม Identity กันอีกแล้ว โอเค เหนื่อยแล้ว แล้วเราต้องทำอะไรเยอะ มากๆกว่าจะเอาคลิปนี้ลงนะทุกคน บอกเลยบอกเลยว่าโคตรเยอะแยะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะว่าเราเหนื่อยมากในการทำคลิปแต่ละครั้ง ก็เราจะหาเวลาเล่นก็เราจะหาเวลาทำคลิป มันยาวนานมากๆเลยทุกคนต้องช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ รับสิเออนึกว่าจะไม่รับละ ก็ตามชื่ออะไรนะ เราจะมาสอนเล่นเกอิชา ฉบับของเราเอง เอาอันไหนดีเอาโบสีชาแล้วกันนะทุกคน เอาไปเครื่องประดับไหนดี จิ้งจอกไหมจิ้งจอกสวยนะ อันนั้นเอาจิ้งจอกแล้วกัน ส่วนนี้ไม่ต้องเอาวันนี้สอนเล่นเฉยๆ อันนี้ทุกคนอาจจะเอาไปทำแล้วมันไม่ได้นะทุกคนเราก็ ทำในฉบับของเรานะครับ เพราะแบบเซอร์สมัยนี้มันก็จูบเก่งมาก เราก็เลยต้องทำในฉบับเรานั่นเอง เอาล่ะ เริ่มเกมแล้วสินะ เจ้าของช่อง ได้ข่าวว่าเธอไม่ค่อยเล่นฉันเลยนะช่วงนี้ ก็ขอโทษได้ไหมล่ะสี เอาเถอะนะ ไหนๆเธอก็มาเล่นฉันแล้วเนี่ย ฉันจะยกโทษให้เธอก็แล้วกัน เอาล่ะทุกคนก็ไม่ได้มาเล่นสินะมาฝึกซ้อม สมมติว่าเซอร์เขาอยู่หลังไม้อย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ปาผีเสื้อไปดัก พอเซอร์วิ่งไปปุ๊บ ปื้มนี่ตีเลย เดี๋ยวจะใช้เป็นกรณีก่อนนะ ขอตีหมอก่อน ล้มไป อ่ะ แล้วอุ้มหมอขึ้นมา อ่ะ วางตรงนี้ เอาล่ะทุกคน สมมุติว่าหมอตรงนี้นะ อ่ะ แล้วเราปาผีเสื้อไปดักแล้ว ปึ๊บ พุ่ง ตี เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคน แต่เราจะสอนวิธีตีเบิ้ลด้วย อ่า สอนวิธีตีเบิ้ลฉบับเกชาตอนเพื่อนนั่งเก้าอี้เหรอ อืม เดี๋ยวสอนแล้วกัน สมมุติว่า หมอมาแล้ว แล้วก็พยายามทุกคน อย่าปาผีเสื้อใส่หมอนะ แต่ปกติแล้วผมจะปาผีเสื้อใส่หมอ ปาผีเสื้อใส่เซอร์ตลอดเลย แต่แล้วก็พุ่งไปหาผีเสื้อแล้วก็โดด แล้วก็ตี แล้วตีอีกรอบหนึ่งนี่ เท่านี้นะคน แต่ถ้าเซอร์กระโดดข้ามหน้าต่างเนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวโชว์ให้ดู ขอตีกัน อือ ถ้าเซอร์กระโดดข้ามหน้าต่างใช่ไหม แล้วก็พยายามยื้อหยอกไว้เว้ย หยอกไว้แบบ เฮ้ย เราปาผีเสื้อเราจะพุ่งนะ แต่เรายังไม่พุ่ง ถ้าเซอร์เขายังวนอยู่ตรงนี้ทุกคนเราจะได้เปรียบ แต่ถ้าเซอร์เขาเดินออกก็คือเราเสียเปรียบแล้วนะ ถ้าเซอร์เขายังอยู่ตรงนี้ก็คือแบบพุ่ง ตี เอา ไม่โดน เอาใหม่ด้วยนะคุณ พุ่ง ตี อ่าอย่างนี้ แต่สำหรับเซอร์ที่ชอบดักหลังไม้เนี่ย เชอร์ที่ชอบ เซอร์ที่ชอบอะ เชอร์ เออ เชอร์ เซอร์ที่ชอบดักหลังสั่งหลังไม้นะครับทุกคน อ่ะ สมมุติเหตุการณ์จริงๆให้ดู แบบ เอาวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค อ่ะ ฉันตริด ฉันตริด โอเค เราผีเสื้อตัวนี้ก่อนดีกว่า บางคนก็จะบินขึ้น แล้วก็พุ่ง แล้วก็ตีอย่างนี้ใช่ไหม แต่ผมไม่ บางคนก็จะทำอย่างนั้นนะ แค่บางคนนะทุกคน บอกแค่นั้นนะ แค่บางคนเท่านั้นนะทุกคน เมื่อไหร่ผีเสื้อจะหายสักทีนี่ฉันรอเป็นชาติแล้วนะ สีใจเย็นสิเราเพิ่งฝึกซ้อมกันได้แป๊บเดียวเองนะ เฮ้ยฉันพยายามใจเย็นแล้วกันแล้วกันนะ อ่าสมมติว่าเซอร์ชอบดักแผ่นไม้ปุ๊บ แล้วอย่างนี้ใช่ไหมเราปาผีเสื้อไปดักปุ๊บเขาก็จะพับแผ่นไม้เลยเพราะเขากลัวเราพุ่งนะ แต่พอเขายังไม่พับปุ๊บเราใช้จังหวะที่เราวางปุ๊บนั่นแหละอ่าเดี๋ยวดูนะ ปุ๊บปุ๊บ ปื้มเราใช้จังหวะที่แบบ เราวางปุ๊บแล้วก็พุ่งเลยนะทุกคน เอาใหม่ทุกคนนะ ตะกี้ผีเสื้อมันมีสองอัน อ่าอย่างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ปื้ม เซอร์ก็ไม่ได้ตั้งตัวไง เขาก็ไม่ได้ตั้งตัวไงทุกคนเขาจะแบบอุ้ยตกใจว่าเรามาทำไม ตกใจว่าเรามาได้ไงเขาก็แบบ แล้วลนไงทุกคน แต่สำหรับอีพวกเซอร์ที่มันชอบหลบขังหลังกำแพงอ่ะ อันนี้บอกเลยว่าโคตรยากเลยนะทุกคน ใครทำได้คือโชคดีเด้อบอกเลย ให้เราก้มอย่างนี้ อ่ะ เราอยู่หลังกำแพงไว้ถ้าเซอร์เขาอยู่ฝั่งนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊ม อุ้ยตะกี้ช้าไปอ่ะเอาใหม่ สมมติว่าเซอร์เขาอยู่หลังกำแพงนะแล้วก็เล็งจะอืมอย่างนี้นะ เอาล่ะหวังว่าทุกคนจะเอาไปทำได้นะครับ ส่วนห้องวีเนี่ยจะไม่สอนนะเพราะว่าเกชามันตีเบิ้ลห้องวีได้เนาะ ถ้าตีเบิ้ลยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสอนแป๊บ จะพยายามทำไม่ได้นะกลัวมันพุ่งขึ้นไปข้างบนมากเลยอ่ะ กลัวมันพุ่งขึ้นไปข้างบนมากเลย อ่ะประมาณนี้ นี่ไงทุกคนเดี๋ยวหนึ่ง เซอร์สมมุติว่าเซอร์อยู่ตรงนี้ เอาไม่ได้โอ้โหเยี่ยจัง อืมเนี่ยทุกคนเป็นอย่างนี้เลยนะ ตีเบิ้ลนะทุกคน เอาล่ะหวังว่าทุกคนจะเอาไปหัดทำกันนะ แล้วตอนนี้ก็ขอบ๊ายบายแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย